เฮ้ย
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal Mobile หรือเกมอื่นๆที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายและสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปที่ระบบอยู่บนคลาวด์เป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม หรือแม้กระทั่งปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆ ด้วยราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาท แพ็กเกจที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นตัว GVIP ซึ่งราคามันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ 2 บาทเท่านั้น แต่ว่าจะทำให้เพื่อนๆเล่นได้ลื่นขึ้นแล้วก็สบายขึ้นมากกว่า ถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เพื่อเอาส่วนลดครั้งละ 20 บาทได้เลย
เกม fisch ไม่มี update เลย ฉะนั้นผมมาเจอเกมหนึ่งครับ Fisch Modded เป็นเกม fisch ที่ลง mod เหรอ Welcome to Fisch Modded คำอธิบายคล้ายๆกันเลยฮะ คนเล่น 6,000 คนเลยครับ มันมีอะไรเกมนี้ ไหนลองเข้าไปดูสิ โอ้ ก็หน้าตาเหมือนเกม fisch ธรรมดานะ อันนี้เวอร์ชัน1.00.0 นะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชันแรกกันเลย ตอนนี้มีออโรราด้วย มีออโรราแล้วอะไร luck เราเพิ่มโชคมาตั้งแต่ต้นเลยเหรอ เมนูทุกอย่างเหมือนกัน เดี๋ยวนะ เขาไปเอาไฟล์เกมมาจากไหนเนี่ย เราปิดธงไว้ก่อน เอ้า <laughs> ทำไมปิดไม่ได้ ตั้งค่าปลอมเหรอเนี่ย เฮ้ย อันนี้สามารถนั่งตรงขอบสระได้อุ้ย อะไรวะนะ เดี๋ยวนะ มันตกได้ตรงนี้เหรอเพื่อน ไม่น่าใช่หรือเปล่า โอ้นั่งขอบสระได้ฮะ จะได้ไม่ตก โอเค โคตรดี bestiary เหมือนกัน แต่อันนี้จะเวอร์ชั่นเก่ากว่าหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองตกดู เฮ้ย <laughs> เหวี่ยงเบ็ดแบบ perfect ตลอด นี่ shake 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 อ๋อ ปุ่ม shake อยู่ตรงกลางตลอดเวลา อ่ะ อันนี้เหมือนกันไหม อะไรเนี่ย เอาเราไม่ต้องจับปลาเลยเหรอ เดี๋ยวนะ เสียงเพลงลืม ปิดไม่ได้อะทุกคน กด option ไม่ได้เลยครับ เราไม่ต้องเขย่าปลาอะไรเลยเหรอ เราได้กล่องมาฮะ ลองดู เอาใช้ไม่ได้ด้วย อะไรวะเนี่ย แล้วตรงนี้เขาเขียนว่าปลาทุกตัวสามารถจับได้จากมูสูตร ฮะ ทุกตัวในนี้อะนะ ถึงว่าทำไมเพื่อนจับไอตัวออโรราตัวนู้นได้อุ้ย megalodon ก็จับตรงนี้ได้อะเนี่ย ของดูของเพื่อนฝั่งนู้นดิ ลองจับดูแล้วกันเหวี่ยงเบ็ด perfect เอามันไม่ perfect ระบบเขย่ายังอยู่ในการทำอยู่นะครับ เอ้ย เป็น mythical ครับ ตัวอะไรเอ่ย เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เอ้ย ปลาทองเวล5เลย ตกตัวเดียว เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย Rod of the Dark ครับ เบ็ดแห่งความมืด1 ล้าน 5 อันนี้เปลี่ยนปลาได้ อันนี้เปลี่ยนปลาได้ แล้วก็ขายของได้ โอ้โห กล่อง1,400ปลาทอง7,000 <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวนะ ขอดูราคาเบ็ดก่อน Rod of the Depth ก็เท่าเดิม แต่ว่ามาตั้งขายตรงนี้เลย คืออะไรเนี่ย เป็นแบบ mod จริงด้วยฮะ มันเกิดอะไรขึ้นผมงง นั่นเกาะอะไรวะนะ แล้วมีออโรราตลอดแบบนี้ ลองตกอีกรอบดู ผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง โอ้โห อันนี้บาเลวายครับ คือเราไม่ต้องตกเลยใช่ไหม ไม่ต้องเล่นมินิเกมเลยครับ คือจับได้ก็จับได้เลย ถ้าอย่างนั้นถ้าเรามี hasty แล้วก็แค่เหวี่ยงเบ็ดไปเฉยๆ แล้วก็ไม่ต้องเล่นมินิเกม นี่เวลขึ้นเร็วด้วย มีออโรราอ่ะขายดูสิ15,000เลยเหรอ เดี๋ยวลองไปซื้อเบ็ดอื่น เบ็ดนี้ lure speed 20 แสดงว่าเราต้องเน้น lure speed ฮะ เราต้องเน้น lure speed โอ้โห อันนี้ลบ60ไม่ได้ อันนี้20เท่าเดิม นี่เท่าไหร่35 72 อันนี้72 ราคา14,000เอง ไป Rapid Rod ครับ อ๋อ ใส่ให้อัตโนมัติเลย อ่ะ ได้กดกี่ที สองที กด2ทีแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเลยครับ ที่เหลือมันทำให้เอง <laughs> เดี๋ยวนะ Bestiary เราไม่ไปที่อื่นแล้วเราจะปลดล็อกยังไงอะโอ้ ตรงนั้นมีน้ำวนด้วยแฮะ อันนี้เป็นคุณลุงขายเบ็ด Midas Rod ครับ แสดงว่าไอ้พวกค่า Resilient Control เนี่ย ไม่ต้องดูอะไรเลยนะถ้างั้นเดี๋ยวเราเก็บเงินก่อนแล้วกัน อ๋อ แต่ตัวนี้ luck น้อยฮะ luck -20 เฮ้ย ว่ายน้ำไม่มีออกซิเจนด้วย ไม่แน่ใจว่าเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ถ้าติดลิขสิทธิ์คลิปนี้ก็จะไม่มีเสียงนะฮะ เดี๋ยวนะ Enchant ฟรีเหรอ อ๋อ โอเค นึกว่า Enchant ฟรี อันนี้120,000 lure speed ลบนะ King Rod ของเรา ผมสนใจเกาะนี้มาก มันเป็นเกาะที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนในเกม Fisch นะครับ คือเมนู Setting นี่มันทำมาหลอกใช่ไหม คือมีเหมือนกันแต่ว่าใช้ไม่ได้ นี้ปีนได้ฮะ เกาะนี้มีอะไรพูดตรงนู้นมี NPC ครับปลาทุกตัว อ๋อ นี่ไง เบ็ดเก็บ EXP ครับ9 ล้าน 5เลยเหรอ อ๋อ ยังไม่มีของ craft ก็เลยขายซะเลย แล้วขาย9 ล้าน 5ด้วยนะ ขายอย่างแพง เรา reset ตัวได้ไหม ไม่ได้ด้วย โอ้โห อันนี้เป็น patch แรกที่ผสมกับ patch สุดท้าย เกือบสุดท้าย ปนกันมั่วไปหมดนะครับ อุ้ย อันนั้น Ancient Megalodon ฮะ เราลองไปดูน้ำวนไหม แล้วเราจะเล่นไปเพื่ออะไรเนี่ย เราจับปลาทุกตัวได้จากที่ก่อนเริ่มต้นเลยนะครับ ไหนลองเข้าน้ำวน ปึ๊บ มาที่ Vertigo แล้วครับ เขาก๊อป map มาทั้งงานเลย NPC ตรงนี้หายไปไหนอะคือเขายกไปตรง Moosewood หมดแล้วใช่ไหม เราต้องใช้กุญแจอยู่ปะ เหมือนจะเปิดแล้วนะ อันนี้ มีบันไดให้ด้วย สร้างบันไดมาไว้ให้ โอ้ อันนี้เปิดเลยครับ หินไม่สั่น หินไม่ตกแล้วครับ เดินได้แบบชิวๆ แล้วที่นี่จะตกปลาได้ ทุกตัวเลยไหมเนี่ย ไหนลองเหวี่ยงสิ โอ้โห สายเบ็ดไม่ถึง ไหนๆก็ทำมาแบบนี้แล้วทำไมไม่แบบเขย่า auto ไปเลยอะแบบปักแป๊กปักแป๊กไปเลย เฮ้ย ที่นี่ก็ตกได้ทุกตัวเหมือนกันครับ คือเอาง่ายๆคือทุกตัว ตกได้ทุกที่เลย มีโอกาสเท่ากัน <laughs> แล้วมีออโรราให้ฟรีด้วย ผมเชื่อว่าไม่น่าจะใช่คนเปิดอะ ปลาหมึกยักษ์ครับ เอาตก นี่มันเกินเยียวยาละ โหแล้วการถือแบบ <laughs> เอามาถือใส่มือเลยนะ อันนี้ อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย ขาย skin เหรอ Fallen Rod เอาเบ็ดล่าสุดนี่ Heaven Rod 16 ล้าน นี่ เบ็ด750 13 ล้านเลยเหรอโอ้โห sell all ไป 29,000โอ้โห แป๊บเดียวเอง ถ้างั้นเราก็ต้องหา Aurora Rod อะดิ ว่าแต่เขาจะขายอยู่ที่ไหนเนี่ย เราไปดู quest ดีกว่า มี quest ให้ทำด้วยครับ ใช่ quest เดิมหรือเปล่า ทำได้ไหม ทำไม่ได้ครับ แล้วเบ็ดเริ่มต้นตรงนี้ โอเค มี plastic rod carbon fast rod lucky rod ก็คล้ายๆเดิมนะ แต่เบ็ดแพงๆนี่เอามาอยู่นี่หมดเลยฮะ อ่ะ trident อยู่นี่เหรอ trident อยู่ตรงนี้เลยครับ ราคา150,000เราซื้อเหยื่อได้ไหม มีเหยื่อให้ซื้อไหม ชุดดำน้ำ3,000กดซื้อไม่ได้ แล้วเรือเรียกได้ไหมเฮ้ย จับ megalodon ตรงนี้เลยเหรอ โห เป็นเรื่องน่าประหลาดเหลือเกิน เรียกเรือไม่ได้ด้วยครับ ต้องว่ายน้ำ อันนี้กล่องเหยื่อ เหยื่อก็ซื้อไม่ได้ อันนี้เป็นของตกแต่งนะ อยากได้ megalodon อะแต่ว่าเบ็ดเราน่าจะรับน้ำหนักไม่ไหว เบ็ดเรารับน้ำหนักได้เท่าไหร่ 10,000โอเค เดี๋ยวเราเก็บ150,000ดู ซื้อ trident ครับ ไม่ต้องทำ quest เลย เขาหยิบมาให้หน้า spawn เลย <laughs> เราแค่เดินไปซื้ออย่างเดียว quest ไม่ต้องพี่ให้ ได้ทุนระเบิดตรงนี้เลยเหรอ อันนี้ trident รับน้ำหนักได้ 6,000 เองเหรอ 6,000 นี่ก็ไม่โอเคนะ ผมว่าขายไปเลยได้ 80,000 เลยครับ เบ็ดนี้ดียังไง ไม่มีอะไรดีเลย เป็นเบ็ดที่มาจากความมืดนะครับ นักตกปลาสามารถครอบครองมันได้ ตอนนี้ขายอยู่ที่มูสวูดครับผม โอเค รับน้ำหนักได้ 35,000 นะครับ 35,000 ก็มีเยอะนะ อันนี้เท่าไหร่ Lot of the Depth อันนี้ 30,000 เอง อ้าวแย่แล้ว แสดงว่าอันนี้ก็ดีดิ 1.5 ล้านนะครับ Mutate Shark ครับ ตัวนี้จำได้ Big ด้วย Big Mutate Shark <laughs> ถือแบบนี้เลย ไหนลอง Approach ดูสิ 5,000 เสียตังค์ไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้เช็คราคา อ๋อ เช็คราคาเฉยๆ แต่เปลี่ยน Mutate ไม่ได้ โอเค โอเค ขายไปสิ 6,000 เองเหรอ มาฮะ ตกเรื่อยๆดู ฮะ เนสซี <laughs> เดี๋ยวนะ เราสามารถตกได้ตรงนี้เลยเหรอ ไม่อยากจะเชื่อมาก่อน โอ้ ใครเล่นไม่ทัน update เนสซีนะฮะ เข้ามาในเกมนี้ได้นะครับ <laughs> คุณจะได้จับเนสซีอย่างแน่นอน เดี๋ยวนะ น้ำหนักเนสซี่มัน 16,000 แต่เบ็ดผมรับน้ำหนักได้แค่ 10,400 ผมจับได้ไงเนี่ย หรือว่ามันไม่เกี่ยว เริ่มงงละ ตอนนี้ ค่า stat อะไรใช้อะไรบ้าง มันเกี่ยวกันไหมตอนนี้ เอ้ย <laughs> megalodon น้ำหนัก 30,000 ผมว่าเบ็ดไม่เกี่ยวละ สงสัยน่าจะต้องดูแค่ค่า luck อย่างเดียวแล้วตอนนี้ เนสซี่ราคาเท่าไหร่ 26,000 megalodon เท่าไหร่ 100,000 เลยเหรอ โอ้โห แป๊บเดียวก็ได้ Lot of the Dark ผมว่าถ้า Phantom megalodon นี่น่าจะมี 3-4 แสนได้ ตกได้ประมาณ 20 ตัวแล้วนะครับ ลองขายดู 170,000 <laughs> เล่นของแท้นี่กว่าจะได้ 170,000 นะ อันนี้คือแป๊บเดียวเท่านั้นเหวี่ยงเบ็ดไม่กี่ที ไม่ต้องเหนื่อยเล่นมินิเกมด้วย ผมยอมเลยตรงนี้ แสดงว่า อ๋อ เราก็ต้องเดินไปซื้อเบ็ดที่แต่ละเกาะนะครับ จะมีไม่เหมือนกันนะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเก็บเงินแล้วมาซื้อเบ็ด1.5 ล้านกัน Lot of the Dark นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะต่างจากเบ็ดเริ่มต้นยังไงนะครับ เพราะว่าแค่เบ็ดเริ่มต้นเราก็หาเงินได้ 300,000 ภายในไม่กี่นาทีแล้ว โอเคครับ ได้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์นะครับ ใครยังไม่กดซับฝากด้วยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ